สวัสดีครับ EP นี้ก็จะมานำเสนอตัวอย่างการนำไปใช้งานตัวอย่างที่ 3 นะครับ ก็เป็นเครื่องล้างรถหยอดเหรียญอย่างง่ายนะครับ เอาอย่างง่ายก่อนนะครับจริงๆในการทำตู้หยอดเหรียญล้างรถเนี่ยนะครับ มันก็จะมี bug เยอะแยะนะครับ แล้วก็มีวิธีการคิดของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับที่เป็นอย่างง่ายนะ อย่างง่ายมันก็ต้อง มีข้อผิดพลาดแซมๆกันมาอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยทำการแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ จากตัวอย่างนี้นะครับ ผมมี hardwire ตามนี้นะ ตามนี้ก็คือ ผมมีตัว JY นะครับ JY 1000F นะครับ แล้วก็ตัว แบบผมเนี่ย แม่แบบผมจะใช้เหรียญ10นะครับ ใช้เหรียญ10 แล้วก็ wiring นะครับ coil signal เนี่ยผมจะ wiring เข้ากับ x0 นะครับ แล้วก็ x1 push button เข้ากับ x1 เลย แล้วก็ x2 เข้ากับ x2 x3 เข้ากับ x3 แล้วก็ x4 เข้ากับ x4 นะครับ โดยใช้ตัว common ลบนะครับ ลบตัวเดียวกันนะครับ จาก 12 โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ x1 ของผมเนี่ยผมจะทำเป็นปุ่ม reset นะครับ x2 ก็อาจจะควบคุมการจ่ายน้ำนะครับ x3 ก็ควบคุมจ่ายโฟมนะครับ ส่วน x4 ก็จะเป็นการควบคุมการเป่าจ่ายลมนะครับ จ่ายลมเป่านะครับ ซึ่ง การที่เราใส่เหรียญเข้าไปนะครับ มันก็จะทำการเค้าและแสดงตัวเลขของค่าเงินตรงที่ Display ตรงนี้นะครับ Display ตรงนี้ผมจะใช้เป็น Modbus Protocol นะครับ โดยผ่านพอร์ต RS485 นะครับ รูปแบบก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ตัวที่เป็นตัวจ่ายน้ำนะครับ ก็จะใช้ตัวรีเลย์นะครับ เอาไปขับตัวระบบจ่ายน้ำอีกทีหนึ่งนะ จ่ายโฟมก็เอาไปขับตัวระบบจ่ายโฟมอีกทีหนึ่ง ส่วนจ่ายลมเป่าก็เอาไปขับอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้การที่ผมเอาเข้ารีเลย์เพราะว่า ของผมมันเป็นแบบทรานซิสเตอร์นะครับ ถ้าหากท่านเป็นรุ่นแบบ type relay นะครับ ท่านก็สามารถต่อเข้าโดยตรงได้กับชุดจ่ายน้ำนะครับ ชุดจ่ายโฟม แล้วก็ชุดจ่ายลมเป่าได้เลยนะครับ โอเค หลักการในเรื่องของฮาร์ดไวร์ก็ประมาณนี้นะครับ ผมทำงี้ก็คือถ้าผมกด ผมใส่เข้าไปครั้งละนะครับ 1 เหรียญก็ 10 บาทนะครับ กดอีกเหรียญหนึ่งก็ 20 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะจำลองว่าถ้าผม คิด 3 วินาทีต่อบาทนะครับ 3 วิต่อบาทนะ 3 วินาทีเนี่ยเท่ากับ 1 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่ผมคำนวณผมก็จะคำนวณตามเวลานะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับหลักการคิดกันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยผมก็เอาสัญญาณ coil นะครับ coil signal นะครับ เอาไปเข้านะครับ นับทีละ1นะครับ เข้า D0 Increment ก็คือนับทีละ1นะ increment ตัวนี้นับทีละ1นะครับ นับที่ D0 นับทีละ1นะก็ใส่เข้ามาปุ๊บมันก็จะนับ 1 ใส่เข้ามาปุ๊บก็จะนับ 2 ใส่อีกก็จะนับ 3 นับ 4 นับ 5 ไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวเลข 1 2 3 4 5 ซึ่งไม่ใช่ตัวเหรียญนะครับซึ่งไม่ใช่ตัวเหรียญตัวเหรียญของเราเป็น 10 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเอาค่าที่มันใส่เข้ามานะครับคูณ 10 เข้าไปนะครับแล้วเก็บไว้ใน D10 เพราะฉะนั้น D10 ของผมเนี่ยจะเป็นค่านะครับค่าของเงินนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่ใส่มา 1 เหรียญก็1คูณ10 เท่ากับ 10 2 เหรียญก็2คูณ10 เท่ากับ 20 นะครับมันก็จะเก็บไว้ใน D10 นะ D10 เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเอามาแสดงตรงนี้ผมก็จะเอา D10 มาแสดงนะครับ หลักการก็ประมาณนี้ ทีนี้ เราก็เริ่มเลยนะครับคือถ้าเงินยังไม่ถูกหยอด D10 เนี่ยยังไม่มีตัวเลขใดๆเลยนะครับไม่มีสักบาทสักสลึงหนึ่งมันก็ยังไม่ทำงานในตัวต่อไปนะครับชุดถัดไปก็ยังไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะให้ M0 แทนการหยอดเหรียญเข้าไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้น M0 ของผมก็คือจะต้องหยอดเหรียญเข้าไปก่อน M0 ผมถึงจะทำงานได้นะครับ ทีนี้ถ้ามันหยอดเหรียญมาแล้วก็คือ M0 ทำงานแล้วนะครับแล้วผมกด ตัวจ่ายน้ำนะครับผมกดตัวจ่ายน้ำผมก็ขับ Y0 ครับให้มันจ่ายน้ำนะครับ หรือนะครับถ้าผมกด X3 นะครับ ผมต้องการให้มันจ่ายโฟมผมก็กดให้มันจ่ายโฟมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะต้องไม่ให้ตัวจ่ายน้ำทำงานพร้อมกับจ่ายโฟมนะครับผมก็เอาสวิตช์มา interlock กันนะครับตัวนี้ผมก็เอาไป interlock กันนะ ตัวถัดไปครับถ้าผมจ่ายลมเป่านะครับผมก็กด X4 เพื่อจ่ายลมเป่าแล้วก็ Y2 ผมก็ทำงานนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ2ตัวจะต้องไม่ทำงานก็คือเรื่องของ จ่ายหัวน้ำจ่ายน้ำกับจ่ายโฟมจะต้องไม่ทำงานนะครับแล้วก็ไอ้2อันข้างบนนะครับจะต้องไม่มีการจ่ายลมเป่าเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้หมายความว่า ปุ่มละนะครับปุ่มละ1 action เท่านั้นนะครับปุ่มละ1 action เสร็จแล้วนะครับผมก็กด reset นะครับ reset เนี่ยผมจะ reset ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ reset timer ด้วยนะครับ แล้วผมก็ทำการเทียบว่าถ้าเกิดว่า มันใช้เงินหมดแล้วนะครับ D10 ของผมเนี่ยเท่ากับ0ก็คือมันใช้ไปจนหมดแล้วนะครับผมก็จะให้ reset ระบบใหม่หมดเลยนะครับตัวนี้ก็คือเวลาเราใช้ไปจนหมดแล้วนะครับผมก็จะทำการ reset ระบบนะครับทั้ง2ตัวนี้เลยทำการ reset ระบบใหม่หมดเลยเท่ากับว่าคนถัดไปมาก็หยอดเหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้หรือว่าคนถัดไปเห็นว่ามันยังค้างอยู่1บาท2บาทนะครับมันไม่สามารถทำงานได้ก็กด x1 เพื่อ reset ค่าเข้าไปนะครับมันก็จะกลายเป็น0โอเคนะครับเนะ ทีนี้จากตรงนี้นะครับ ผมก็เอาถ้าเกิดว่า y 0ผมทำงานก็คือถ้ามันจ่ายน้ำนะครับ ผมก็นับเวลาเลย 3 วินาทีเห็นไหมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะไอ้3วิเนี่ยผมก็จะเอาเข้า timer ที่เป็นแบบ retentive นะครับ คือจำค่าได้นะครับ กดค้างไว้ให้มันจำค่าได้ว่ามันกดไปแล้วนะครับเท่าไหร่นะครับ 2 ก็คือในกรณีที่จ่ายโฟมมาก็ให้มันจำค่าได้ หรือตัวที่จ่ายลมเป่ามาก็ให้มันจำค่าได้นะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้ไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งทำก็คือหรือนะไม่ว่าตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งทำนะครับ timer ก็ยังคงนับ เท่ากับว่าผมใช้ timer เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ เป็น retentive timer นะครับ แล้วผมก็ทำการเทียบว่าถ้า timer ผมครบ 3 วิแล้วนะครับ ถ้ามันเท่ากับนะครับ timer เท่ากับ 3 วิแล้ว ผมก็หน่วงเวลาอีกสัก 0.02 วินาทีนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าหน่วงเวลาสัก 0.02 เสร็จแล้วผมก็ทำการ reset ครับ reset timer นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็เอาคำสั่งนะครับ decrement นะครับ decrement pulse ก็คือลบทีละ 1 ก็คือถ้ามันนับครบ 3 วิแล้วผมก็ลบไป 1 นั่นก็หมายความว่าถ้าผมใส่ 10 บาท ลบ 1 ก็เหลือ 9 บาทนะครับ ลบไปอีกลบ 2 ก็เหลือ 8 บาท ลบ 3 ก็เหลือ 7 บาท ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเป็น0นะ พอเป็น0ปุ๊บก็เท่ากับว่า reset ทั้งระบบ หลักการก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจ่ายน้ำ การจ่ายโฟม การจ่ายลมเป่า ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว โดยเราใช้ timer เป็นตัวนับในการคิดเงินนะครับ 3 วินาทีเท่ากับ 1 บาทนะครับ ทีนี้เราจะต้องเอาตัวเลข D10 นะครับเนี่ย D10 นะครับ D10 ที่มันลบลงไปแล้ว หรือมันอะไรลงไปแล้วเนี่ยไปใส่ใน display ของเรา ซึ่ง display ของเราเนี่ยมันต่อเป็นแบบModbus Protocol โดยผ่านพอร์ต RS 23 RS 485 อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เข้าสู่กระบวนการในการ setting ระบบเลยนะครับ setting communication นะครับ ตัวนี้ท่านก็หาศึกษาได้จากคลิปก่อนหน้านี้ของผมนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับModbus Protocol ที่เป็นพอร์ต RS485 นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการ send นะครับ send request นะครับ แล้วก็ทำการ write นะครับ write ข้อมูลจากตรงนี้โทษทีนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ D0 นะ ตรงนี้ต้องเป็น D10 นะครับ write ข้อมูลจาก D10 ตรงนี้เป็น D10 นะครับ write ข้อมูล D10 ลงไปนะครับ เพราะว่า D10 นี่มันคือตัวเลขที่เป็นตัวเลขเงินเพียวๆแล้วนะครับ ใส่ลงไปใน H0 ก็คือ data address นะครับ address ของมันคือ 0 ก็จะเป็นตัวเลขที่มันโชว์ออกไปที่ display นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการให้มัน ให้มัน refresh นะครับทุกๆ 0.1 วินาทีนะครับ M8012 นะครับ M8012 ก็คือน่าจะเป็นที่ 100 millisec นะครับ ก็คือ 0.1 วินาที มันทำการ refresh ตลอดเลย แล้วก็ผมก็เอาเข้า set M8122 ตัวนี้ก็จะเป็น send นะครับ send request นะครับถ้า send request ทำงานปุ๊บ มันก็ไป request ทำให้อ่านค่าที่มีอยู่ใน D10 เนี่ยโยนเข้าไปในนี้นะครับ ในนี้ก็จะแสดงตัวเลขออกมานะครับ หลักการก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของ เครื่อง นะครับ หรือว่าตู้ ถ้าเราไปอยู่ในตู้มันก็เป็นตู้นะครับ ถ้าเราทำเป็นเครื่องมันก็เป็นเครื่องนะครับ เครื่องล้างรถนะครับ หยอดเหรียญนะครับ เครื่องล้างรถหยอดเหรียญ โอเคครับ จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง เขียนโปรแกรมแล้วลองไป simulation กันดูนะครับ ว่ามันทำงานได้ตามที่เรา คิดไว้หรือเปล่าครับ ครับในส่วนของ wiring นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับเราจะต้องมี push button ด้วยนะ แต่ครั้งนี้นะครับ ผมไม่ได้ต่อ push button ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัว M เหมือนเดิมนะ ใช้ตัว M อาจจะเป็น M11 M12 N13 N14 แทนสวิตช์นะครับ แทนสวิตช์ที่เป็นปุ่ม หรือแทน push button นะครับ ที่เป็นปุ่มควบคุมการจ่ายน้ำนะครับ ควบคุมการจ่ายโฟม แล้วก็ควบคุมการจ่ายลมเป่านะครับ ส่วนตัว output ของผมนะครับ ก็ไม่มีตัวรีเลย์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะดูสถานะการทำงานที่ตัว output แทนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะจำลองแค่นี้นะ แล้วก็ผมไม่ได้กด push button ของจริงนะ มันไม่มีนะครับ ผมก็จะใช้ตัวที่เป็น simulation แทนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็สร้างแม่แบบโดยใช้เหรียญ10 ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแม่แบบจะเป็นเหรียญ10 นะครับ แล้วก็ตัว LED นะครับ ตัว 7 segment นะครับจอเนี่ยนะครับ จอแสดงผมก็เชื่อมต่อผ่านพอร์ต RS485 นะครับ โดยใช้ Modbus Protocol นะครับ เขียนควบคุมการทำงานหรือสั่งการของมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือตัวแหล่งจ่ายตัวนี้เป็นไฟ 24 โวลต์นะครับ แต่ตัวชุดนี้นะครับ ตัวชุดนี้มันใช้ไฟ 12 โวลต์ แยกกันให้ถูกนะครับ อย่าใช้รวมกันนะครับ ข้อควรระวังประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมา test ดูนะครับเราลองมา test ดู ถ้าเกิดว่าผมใส่เหรียญ10นี่ก็เหรียญ10นะครับ เหรียญ10 ก็อันนี้คือเหรียญ10 ที่มีตำหนินิดนึง ตำหนิก็คือมันจะเก่าๆหน่อยดูดิครับว่ามันรับได้ไหมนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บมันก็นับละ10นะนับละ10ใส่อีกที่ คราวนี้มันไม่รับนะครับ ผมก็ reject มันก็ถูก reject ออกมานะครับ นับ2นะครับ ใส่อีก นับ3สมมุติว่า 30 นะครับ 30 ก็แสดงว่าโอเคแล้วนะครับ เราใส่ไป 3 เหรียญมันโชว์ 30 นะครับ แสดงว่าตรงนี้ระบบเรื่องของการใส่เงินเข้าไปเนี่ย ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็ลอง simulation ดูว่ามันสามารถทำงานได้ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดหรือไม่ครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ เราก็เขียนโปรแกรมตามเงื่อนไขของเรานะครับ อันนี้ก็คือ Signal Coin นะครับ เข้ามาปุ๊บมันก็เพิ่มขึ้นทีละ1นะครับ แล้วผมก็เอา D0 ที่มันเพิ่มขึ้นมาคูณกับ 10 นะครับ D10 ก็จะเป็นค่าเงินที่เราใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการรีเซ็ตทีนี้ผมเปลี่ยนจาก x1 เป็น m กันแล้วกันนะครับ เพราะว่า push button เนี่ยผมไม่ได้ต่อไว้ ผมก็จะใช้เป็น m0 เพื่อจำลองการทำงานว่าเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับนอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ผมเอาตัวนี้เข้า M20 นะครับ เป็นการบอกให้รู้ว่า เราต้องใส่เงินเข้าไปก่อนนะครับ ใส่เงินเข้าไปก่อน เมื่อเงินมีแล้ว M20 จะทำงาน ถ้า M20 ทำงานนะครับ M20 ทำงานเนี่ย ผมก็จะบอกว่า ผมให้ M10 เนี่ยเปรียบเสมือน M x2 นะครับ ตรงนี้เป็น x2 ตัวนี้เป็น x3 ตัวนี้เป็น x4 นะครับ แต่ว่าผมใช้เป็น m แทนนะครับ เขียนเป็น m แทน เนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะสั่งการจากตัวโปรแกรมนี้เลยนะครับ แล้ว ตามนี้เลยนะครับ ถ้า y0 ทำงานผมต้องการ 3 วินะครับ 3 วิเท่ากับ 1 บาทนะครับ 3 วิเท่ากับ 1 บาท ถ้ามันครบปุ๊บ มันก็จะลบค่า ของเงินของเราไปทีละ1นะ ลบไปทีละ 1 จาก 30 บาท ก็จะเหลือ 29 28 27 ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ ตรงนี้นะครับผมก็เอาไปแสดงผลโดยผ่าน Modbus Protocol ที่เป็นพอร์ต RS485 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ set System นะครับ System ที่เป็น Communication นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ send request นะครับไปหาตัว จอของเรานะครับ หาตัวจอของเราแล้วก็เอา D10 เนี่ยครับ ค่าที่ได้จาก D10 เนี่ย เขียนมันลงไปที่ address ที่ 0 ซึ่งเป็นการแสดงผลนั่นเองนะครับ แล้วก็จะทำการอัปเดตข้อมูลทุกๆ 0.1 วินาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะ โปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ทำการ compile นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไปดูนะครับ ผมก็จะดาวน์โหลดลงไปนะครับ โปรแกรมพารามิเตอร์นะครับ execute ไปนะครับ โอเค ตอนนี้ผม run อยู่มันก็โชว์ขึ้นมานะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราดาวน์โหลดโปรแกรมลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมา monitoring นะครับ การ monitoring เพื่อที่เราสามารถที่จะควบคุมจากตัวโปรแกรมของเรานะครับจำลองการทำงานจากโปรแกรมของเราไปที่ตัว device ของเราได้เลยนะครับตอนนี้ก็โผล่มาแล้วนะ ตอนนี้ยังเป็นศูนย์หมดเลยเห็นไหมศูนย์หมดเลยแสดงว่าไม่มีค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่นะครับ ใส่เหรียญนะครับ เหรียญ10นะครับ ใส่เหรียญ10ดูนะ ตอนนี้ 10 บาทนะครับ สมมุติว่าผมใส่ไปสัก 20 บาทนะครับ ใส่ไปแล้ว 20 บาทนะครับ โชว์ ตัวเลขผมก็โชว์ 20 นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการกดจ่ายน้ำนะครับ คือกด X M10 เนี่ยนะครับ เพื่อให้มันจ่ายน้ำ ผมกดค้างไว้นะครับปุ๊บนะครับ จะเห็นว่า ตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มผมก็ทำงานนะ ปั๊มในที่นี้ก็คือผมจำลองเป็น Y นะ Y ผมก็ทำงาน แล้วก็ทุกๆ 3 วินาทีนะครับ จะเห็นว่าค่าเงินมันก็จะลดลงนะครับเนี่ย1 2 3 ลดปุ๊บ 1 2 3 ลดปุ๊บไปอย่างนี้ครับลดทีละบาท 3 วินาทีลดบาท 3 วินาทีลดบาท ลดไปอย่างเงี้ยครับ ลดไปทีละบาท ลดไปทีละบาทนะครับ สมมุติว่าผมก็หยุดนะครับ หยุด เปลี่ยนจากน้ำปุ๊บมาเป็นโฟมตอนนี้นะครับ ถึงผมเปลี่ยนน้ำปุ๊บเนี่ย เงินที่คงเหลือนะครับ เหลือ 11 บาทนะครับ มันก็ยังคงค้างอยู่ที่ 11 บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมใส่โฟมเข้าไปนะครับ มันก็จะรันต่อนะครับ มันก็จะรันต่อไปเหลือ 10 บาทนะครับ เหลือ 9 บาทนะครับ เหลือ 8 บาทนะครับ เหลือ 7 บาทนะครับ สมมติว่าผมหยุดผมหยุดแล้วนะปุ๊บ ตรงนี้นะครับก็ยังเป็นที่1นะครับ แสดงว่ามันใช้ไปประมาณ1นะครับ เงินของผมก็ยังเหลืออยู่ 6 บาทนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปเป่าลมนะ สมมติว่าผมเป่าลมคือกด X4 ปุ๊บนะครับ จริงๆมันต้องเป็น X4 นะ5 บาทนะครับ 4 บาทนะครับ เหลือ 3 บาทแล้วนะครับ เหลือ 2 บาทนะครับเราสังเกตตัวปั๊มของเราให้ดีๆนะ พอเหลือบาทหนึ่งพอเหลือ 0 บาทปุ๊บเดี๋ยวปั๊มเราต้องหยุดด้วยนะ เห็นไหมครับหยุดแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะกดค้างไว้ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเงินมันหมดมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ อันเนี้ยเงินหมดเราทำอะไรก็ไม่ได้นะเนี่ย กดอีกทีมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเงินมันหมดแล้วนะครับ เงินมันหมดแล้ว แล้วเราขึ้นมาดูเงื่อนไขของเราเห็นไหมครับ พอเงินมันหมดมันทำการ reset system ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าเราจะต้อง ทำการจ่ายเงินกรอกใส่เงินเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มนะครับเราก็ใส่เข้าไปเพิ่มอีกสัก 10 บาทนะครับเนี่ย เพิ่มอีกสัก 10 บาท แล้วก็ลองเป่าลมดูนะครับ แล้วก็เป่าลมเข้าไปนะครับ ฟืดเป่าลมเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะ 3 วินาที 1 บาทนะครับ มันก็จะ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้มันเหลือ 8 บาทแล้วนะ เหลือ 7 บาทแล้วนะครับเงินก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการอย่างง่าย ๆนะครับ ในการทำ ตู้หยอดเหรียญที่เป็นล้างรถอัตโนมัตินะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับที่ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับได้นะครับ อันนี้นะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ โอเค อันนี้เหลือศูนย์ละนะครับ ทีนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับ หวังว่าคงพอจะเป็นแนวทางหนึ่งไอเดียในการที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู EP ถัดไปนะครับว่า จะมีอะไรลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ